ผอ.คะกรรมการสหกรณ์ควรมีกี่คนดีคะ
โห เป็นคำถามที่ดีมากค่ะพี่แพรวจำนวนกรรมการสหกรณ์นะคะ ก็ถูกระบุไว้ในพระราชบัญญัติสหกรณ์ค่ะ พศ 2542 อยู่ที่มาตรา 50 นะคะ เขาบอกว่าให้สหกรณ์มีคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ประกอบด้วยประธานกรรมการคนหนึ่งค่ะ และกรรมการอื่นอีกไม่เกิน 14 คน ซึ่งที่ประชุมใหญ่เลือกตั้งจากสมาชิกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีไม่เกิน 15 คนค่ะ แต่ต่ำกว่านั้นก็ได้อาจจะ 9 คน 11 คน 13 คนก็ได้ หรือ 15 คนสูงสุดนะคะ แต่หญิงแนะนำว่าควรที่จะเป็นเลขคี่ค่ะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้มีประธานหนึ่งคนเพื่อออกเสียงชี้ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือจะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่บริบทของสหกรณ์เลย อาจจะดูจำนวนสมาชิกนะคะ ดูความพร้อมของสหกรณ์ประกอบถึงจำนวนกรรมการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เกิน 15 คนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะผอ.